ไปอินเดียกลับไทยมาห่มเพชรทั้งตัว อาณาจักรแอน มิตรชัย หอบเงินกว่าพันล้านกลับแถมเพชรทองมหาศาล ก่อนเศรษฐีตามจีบขอไปเป็นภรรยา ย้อนกลับไปปัจจุบัน แอน มิตรชัย อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นดาวลิเกฝั่งหญิง แต่หยุดเล่นลิเกไปถึง สาม ปีแล้ว เพราะไปดังไกลถึงวงการภาพยนตร์แห่งบอมเบย์ หรือที่เราเรียกกันว่าบอลลีวูด เธอได้แสดงภาพยนตร์ประกบคู่กับราจีฟคันเทลวันซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของบอลลีวูด นอกจากนี้ยังเพิ่งเปิดตัวผลงานเพลงสากลอัลบั้มภายใต้สังกัด Universal Music ประเทศอินเดียไปเมื่อไม่นานมานี้ สำหรับสาวแอน มิตรชัยน้องสาวคนสวยของพระเอกลิเกชัยยามิตรชัย ที่ล่าสุดเธอได้มีชื่อเสียงโด่งดังถึงประเทศอินเดีย เป็นที่รู้จักมากมาย ซึ่งการรับงานแต่ละครั้งของที่นั่นอาจจะทำให้เธอต้องไปอยู่ยาว เพราะงานละครที่อินเดียแต่ละเรื่องนั้นมากถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ตอนเลยทีเดียว แต่บางคนกลับมองว่าเธอโกหก มองว่าทำไมแฟนคลับถึงไม่เยอะเหมือนดาราคนอื่น ล่าสุดแอนได้มาเปิดใจถึงเรื่องนี้ในรายการดังว่า อยู่ที่บอลลีวูดจำนวนตังเยอะมาก แล้วกลับมาเมืองไทยเม็ดเงินจะน้อยกว่า เรารู้สึกยังไง แอนได้ตอบว่า ไม่หรอกค่ะ เพราะว่ายังไงลิเกมันก็เป็นหม้อข้าวหม้อแกงของเรา เราทิ้งไม่ลงหรอก อย่างเราจะเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่ง เราก็คุยกับผู้จัดการบอกว่าหนูต้องไปอยู่เลยนะ พอเล่นเรื่องหนึ่งมัน สามร้อยถึงสี่ร้อย ตอนค่ะ ถามว่าคุณต้องเล่นยาวเลยไม่สามารถกลับมาได้ เพราะภาษาเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แอนได้ตอบว่า เฉยๆ แอนจะบอกว่าการทำงานที่แอนทุ่มเทหรือไปโฟกัส เพราะว่าแอนทุ่มเทนะ ที่แอนทำงานที่บอลลีวูด เพราะการแข่งขันมันสูง อย่างที่แอนร้องเพลงเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษแล้วคนมองว่าสำเนียงไม่ดี ถามต่ออีกว่ามีคนรวยของอินเดียมาจีบเราถึงขั้นขอเลี้ยง แอนได้ตอบว่ามีค่ะ คือหนูไปออกงานอีเวนต์พอไปอยู่ในงานก็จะเจอคนหลีๆ เข้ามาตามสไตล์ของเขา เขาก็เข้ามาคุย เอาไปถ่ายโฆษณาเครื่องประดับของเขา เขาก็เหมือนยื่นข้อเสนอขอเบอร์เรา เราก็ให้นามบัตรที่มีเบอร์ทั้งผู้จัดการและเบอร์เราไป สุดท้ายก็แอดเรามาแล้วก็คุย เขาบอกว่าเขาสามารถบันดาลทุกอย่างให้เราได้ เขาถามว่าคุณสามารถมาอยู่แบบแต่งงานกันได้ไหม แต่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทย แล้วเวลาใครพูดอย่างนี้กับเรา เรามีศักดิ์ศรีไหม เราก็เลยถอยออกมานิดนึง เพื่อไม่อยากให้รู้สึกว่าเราไร้ค่า